โอ้โห เชลซีครับย่องมาแบบเงียบๆครับเงียบเชียบเลยครับสิงห์บลูเชลซีเนี่ยตกลงคว้าตัวชูเกลเมกาครับกองกลางดาวรุ่งของแอสตันวิลล่า 20 ล้านปอนด์นะปาดมาแบบเงียบๆนะครับมาฟังกันหน่อยนะฮะ ตัวนี้ครับมาแบบเงียบเชียบก็เมื่อเชลซีเนี่ยยืนยันว่าพวกเขาเนี่ยบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวคานี่ชูเกลเมกากองกลางดาวรุ่งของแอสตันวิลล่าครับโดยนักเตะเนี่ยกำลังเดินทางมาเข้ารับการตรวจร่างกายและคุยเรื่องสัญญาส่วนตัวนะครับ กองกลางวัย 18 ปีครับเป็นหนึ่งในผลผลิตของอะคาเดมี่ของวิลล่าแต่ว่าอนาคตของเขาเป็นที่ชัดเจนว่าจะย้ายออกจากทีมหลังไม่ต่อสัญญาใหม่กับต้นสังกัดนะครับ สัญญาของเขาเนี่ยจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์หน้านะครับทำให้วิลล่าเนี่ยต้องการปล่อยเขาออกจากทีมในตลาดซื้อขายรอบนี้เพราะรายงานครับระบุว่าหากปล่อยให้ยืดยาวจนหมดสัญญาเนี่ยพวกเขาเนี่ยจะได้ค่าชดเชยกลับมาเพียงแค่ 400,000 ปอนด์เท่านั้นนะครับ ก่อนหน้านี้ครับชูเกียวเมกาได้รับความสนใจจากสโมสรอย่างเอซีมิลานและบาร์เซโลนาอีกทั้งทีมหลายทีมในอังกฤษอิตาลีเยอรมนีเนี่ยก็จับตาดูสถานการณ์เช่นกันนะครับ อย่างไรก็ตามครับเชลซีเนี่ยที่ผ่านการตกเป็นข่าวกับกองหลังนับ10คนกลับเป็นฝ่ายที่เจรจากับสิงห์พังงานลงตัวและบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวชูเกลเมกามาร่วมทีมนะครับจากนี้ไปครับชูเกลเมกาเนี่ยจะเดินทางมาเข้ารับการตรวจร่างกายรวมถึงเจรจาสัญญาส่วนตัวให้เรียบร้อยและค่อยเปิดตัวแบบเป็นทางการนะครับ ข่าวจากอังกฤษครับระบุว่าการย้ายตัวครั้งนี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 20 ล้านปอนด์ส่วนทางด้านฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับนักข่าวคนดังเนี่ยบอกว่าค่าตัวเนี่ยจะอยู่ที่ 15 ล้านปอนด์บวกกับ add-on นะครับ เชลซีเองเนี่ยเตรียมจะมอบสัญญาให้กับแข้งทีมชาติอังกฤษรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีเป็นเวลายาวถึง 6 ปีเท่ากับจะหมดลงในปี 2028 นะครับ โทมัส ทูเคิลเองครับยังพบกับชูเกลเมกาในสัปดาห์ก่อนเพื่อโน้มน้าวให้เขาเนี่ยย้ายมาค้าแข้งต่อในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ชูเกลเมกาครับถูกยกให้เป็นดาวโรจน์ดวงใหม่และอนาคตของแอสตันวิลล่าหลังอยู่ในชุดที่คว้าแชมป์ FA ยูทครับฤดูกาล 2020 ถึง 2021 ก่อนคว้ารางวัลนักเตะอะคาเดมี่แห่งปีของสโมสรในปี 2021 นะครับ เขาเนี่ยได้รับโอกาสประเดิมสนามกับทีมชุดใหญ่ก่อนหน้ารับรางวัลอะคาเดมี่แห่งปีเนี่ยอยู่ 4 วันจากนั้นชูเกียวเมกาได้เป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกครั้งแรกในเกมเสมอกับเบรนท์ฟอร์ดครับเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ชูเกียวเมกาครับผ่านการลงสนามในพรีเมียร์ลีกไปแล้ว 11 นัดตลอดทั้งซีซั่นที่ผ่านมาและนอกจากนี้ครับยังเพิ่งคว้าแชมป์ยูโร U19 ร่วมกับทีมชาติอังกฤษเมื่อต้นเดือนกรกฎาคมครับหลังฝากผลงานลงไป 5 นัดยิงไป 3 ประตูและทำไป 2 แอสซิสต์ในทัวร์นาเมนต์ด้วยนะครับโอ้โห ปิดดีลเป็นที่เรียบร้อยสำหรับเชลซีกับชูเกลเมกาครับโอ้โหมาแบบเงียบๆครับย่องมาแบบเงียบๆได้ชูเกลเมกาเฉยเลยสำหรับเชลซีทุกคนคิดเห็นในคอมเมนต์ก็มาให้ผมหน่อยสำหรับข่าวนี้นะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงดึกแบบนี้ครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับบ๊ายบาย